5 ผักผลไม้มหัศจรรย์ช่วยลดไขมันในเลือด วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกสำหรับใครที่กำลังประสบปัญหาไขมันในเลือดสูง และกำลังมองหาวิธีธรรมชาติในการช่วยลดไขมัน เรามาดู 5 ผักผลไม้มหัศจรรย์ที่ช่วยลดระดับไขมันในเลือดกันนะครับ 1. แอปเปิ้ลเขียวไฟเบอร์สูงช่วยลดคอเลสเตอรอล 2. อะโวคาโดไขมันดีช่วยลด LDL เพิ่ม HDL 3. ข้าวโอ๊ตไฟเบอร์ละลายน้ำช่วยลดคอเลสเตอรอลร้าย 4. บีทรูทไนเตรตสูงช่วยคลายหลอดเลือดลดไตรกลีเซอไรด์ 5. เม็ดเชียโอเมก้า 3 มากลดไขมันเลวเพิ่มไขมันดี แค่เพิ่มผักผลไม้เหล่านี้เข้าไปในมื้ออาหารประจำวัน พร้อมกับการควบคุมอาหาร และออกกำลังกายสม่ำเสมอ ก็จะช่วยให้ระดับไขมันในเลือดดีขึ้นได้อย่างเห็นผล มีสุขภาพแข็งแรงหัวใจเต้นดีไร้กังวลเรื่องภาวะแทรกซ้อนจากไขมันสูง